สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนลนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลมาให้ชมนะคะ รุ่งทิพย์ขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปตรง เจดีย์นะคะ ตรงกลางของเจดีย์เนาะ ก็จะมี พระพุทธรูป ปางสมาธินะคะ แปด แปดรูปนะคะ แปด แปดพระองค์เนาะ เออ แล้วก็จะมีที่ให้เราเสี่ยงทายหย่อน หย่อนเหรียญลงไปอธิษฐานดีๆ อ่า ต่อนะคะ ต่อบุญกุศลต่อขอ อ่า ทรัพย์สมบัติเนาะ ตามความเชื่อของเรานะคะ ก็แล้วแต่เนาะ อธิษฐานไปนะคะ ลุงทิพย์ก็ไปหย่อนเหรียญลงแล้ว เหรียญก็ลง เออเออ เหรียญก็ลงอย่างดีนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ คนก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนเนาะ ส่วนของเราก็เป็นกลุ่มสตรีตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ เราได้มา กราบพระบรมศพพระพันปีหลวงนะคะ เออ เมื่อวานเนาะ คนก็เยอะมากนะคะ เรามากัน ยี่สิบ คันรถนะคะ มา ยี่สิบ คันรถมาออกจากตัวเมืองสุรินทร์สี่ทุ่ม เอ้ย สองทุ่มนะคะ ออกจากตัวเมืองสุรินทร์สองทุ่ม แล้วเราก็มาถึงสถานีกลางบางซื่อ สถานีอภิวัตรตอน ตีสี่นะคะ แล้วเราก็ เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนะคะ ให้เป็นชุดสุภาพเนาะ แล้วเราก็เดินทางไปที่ ท้องสนามหลวงนะคะ อ่า หรือว่า ทุ่ง อ่า ท้องสนามหลวงหรือวัดพระแก้วนะคะ เราไปถึงนู่น สองโมงเช้าเนาะ แล้วเราก็ เอ่อ กว่าจะได้ออกมานะคะ ก็เที่ยงเนาะ วันนี้ก็เลยเอา วัดใหญ่ชัยมงคลมาฝากนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คนก็จะเยอะเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ เป็นวันอาทิตย์เนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มีทั้ง ชาวไทยนะคะ มีทั้งต่างชาตินะคะ เยอะค่ะ อันนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อ่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่า ลุงทิพย์ก็เอา บรรยากาศมาให้ชมนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราก็จะใช้เวลากันไม่นานนะคะไปหลายที่เนาะเขาก็จะให้เวลาเราแค่เขาจะให้เวลาเราแค่สามสิบ ห้านาทีนะคะอันนี้มาให้ชมว่า ข้างหลังพระอุโบสถเนี่ย มีอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็น พระสังกัจจายนะคะพระสังกัจจายก็จะเป็น พระ ตามความเชื่อของเรานะคะเป็น พระพุทธรูปแห่ง โชคลาภนะคะเป็นเป็น เป็นความเชื่อเนาะค่ะเนาะเอออยากได้อะไรก็ขอพระสังกัจจายนะคะพระสังกัจจายก็คือจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะอุดมสมบูรณ์โชคลาภ อ่าความคุณงามความดีก็จะมีหมดนะคะเนาะเออ อยากเนี่ยอันนี้ก็รุ่งทิพย์ก็เอาเจดีย์มาให้ชมนะคะอันนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยงามนะคะอ่า สวยงามมากนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เพื่อนๆก็ขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไปตรงเจดีย์แล้วนะคะลงมาคาดว่า ลงมาจะหมดแล้วนะคะ ลงมาจะหมดแล้วแล้วก็จะไปที่อื่นต่อนะคะเราก็ต้องทำเวลานะคะทำเวลา รุ่งทิพย์ก็ เอาบรรยากาศรอบๆมาฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะชมไปเรื่อยๆ เนาะ สวยงามนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นโพนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ ดูตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ ให้ชมตรงนี้เนาะก็จะมีก็จะมี แผนผังนะคะจะมีแผนผังแล้วก็มีประวัติเนาะว่าตรงไหนอะไรเป็นยังไงนะคะวัดใหญ่ชัยมงคลรูปแบบ สันนิษฐานเจดีย์ประธานมีระเบียงล้อมทั้งสี่ด้าน อาคารหลังคาคลุมทางหน้านะคะ ด้านหน้าและด้านหลังคืออุโบสถและวิหารนะคะอันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะให้เราดูเนาะ อืมจะมีจะมีให้ให้ชมนะคะว่า แต่ละที่แต่ละทางนะคะจะ เป็นตรงไหนอะไรยังไงนะคะก่อนเราเข้ามาอันดับแรกเราต้องดูตรงนี้นะคะถ้าเราอยากรู้ว่าสถานที่ตรงไหนอยู่ยังไงนะคะอยู่มุมไหนอยู่ด้านไหนด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะเราก็ต้องมาดูตรงแผนที่นี้แหละค่ะแผนผังนะคะ เรามาดูตรง มาดูแผนผังอันนี้ เศรษฐีเรือนในนะคะ อันนี้คือจะเป็นต้นเศรษฐีเรือนในนะคะ สวยงามนะคะ ประดับประดาได้สวยงามนะคะ ทุกคนคะอ่าบรรยากาศเนาะ อืม เจดีย์อันนี้ก็จะเป็นต้นพิกุลนะคะ ต้นพิกุลจะมีดอกที่หอมนะคะ ดอกขาวๆหอมๆเนาะ อันนั้นก็จะเป็นต้นโพต้นโพอันนี้จะเป็นอุโบสถนะคะ พระอุโบสถก็จะมีอ่า หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินราชเป็นประธานนะคะอ่าเราเข้ามาเราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วเราก็เข้าไปกราบไหว้ขอพรพระองค์ท่านนะคะ อืม ก็จะมี นี่แหละค่ะ ผู้คนเยอะนะคะ อ่า เนี่ยบรรยากาศนะคะ บรรยากาศลุงจิ๊บก็เอามาฝากฝากพี่ฝากน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ กลองนะคะ เออ จะเป็นกลองนะคะ เออ ความจริงเนาะ ปกติเนาะ เวลา เวลาเรา อ่าเราเขียนว่าห้ามเข้านะคะ อ่า เวลา เวลาเราทำบุญนะคะ เราก็ต้อง อ่า มีเสียงกลอง มีเสียงฆ้องนะคะ อ่าทำบุญเนาะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ พามาชมว่า ข้างๆเนี้ยมีอะไรนะคะ ข้างๆนี้มีอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลของ ท่านพ่อสิทธิชัยนะคะ ทุกคน สาธุ สาธุ สาธุนะคะ อ่า อันนี้เพื่อนๆของเรานะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ อ่า ลุงจิ๊บก็เอามาฝากทุกคนนะคะ อ่า มารยาทของคนไทยนะคะ ไปลามาไหว้กราบขอพรท่านพ่อสิทธิชัยให้ลูกหลานทุกคน อ่า เดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีแต่โชค มีแต่ลาภเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อจ้าเด้อ คิดว่าเป็นลูกในบ้าน เป็นหวานในสวนเด้อ ท่านพ่อเอ้ยอย่าตื่นจะถ่วงเด้อ ลูกหลานมากะบ่ได้ อ่า มีหยังเนาะ มาด้วยใจมาด้วยความ เคารพนะคะ เนาะ เออ บาดนี้กะ เขากะสิพากลับแล้ว ขอให้ลูกหลาน อ่า มีแต่ ความสุขความเจริญโชคลาภเด้อย่าพ่อเอ้ยนะคะ อ่ะไปละพี่น้องจ้าเออ เดินทางไป ขึ้นรถก่อนนะคะ เพราะว่า น่าจะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาให้เวลาเราทั้งหมด สามสิบห้า นาทีนะคะ สามสิบห้า นาที อ่า เราก็ เดินทางกลับนะคะ โอ้กลองสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็น กลองนะคะ เออ เป็นกลองนะคะ เวลาคนไทยเราเนาะ เวลาเราทำบุญเนาะ เราต้องมีกลองมีฆ้องนะคะ อ่า ส่งเสียงสักหน่อยเนาะ เสียงฆ้องเสียงกลองนะคะ อ่า บรรยากาศนะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อ่า ชุดละสิบบาทนะคะ อันนี้ลุงชิปก็เดินมาแล้วค่ะ เดินมาหา ไปเลยลูกไปเลยจ้ะ เดินมาหา อ่า บัตรของเรานะคะ อ่า เดินมาหาบัตรของเรา อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะ อ่า ก็จะสวยงามนะคะ เออ อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวพาไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ เราจะมาฝั่งเดียว ก็กระไรอยู่นะคะ เออ อ่า ทางเข้าไหว้ สมเด็จพระนเรศวรนะคะ ฝั่งกันโน้นนี่ ทางเข้าไหว้สมเด็จพระนเรศวรนะคะ เออ มา ที่ไหนก็เนาะ เราไม่ นั่นเราก็ เข้า กราบไหว้นะคะ ไปไม่ถึงเราก็ ระลึก ด้วยใจนะคะ สมเด็จพระนเรศวรก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ เรา ให้การ คนไทยของเราพอเอ่ยชื่อท่านนะคะ ทุกคนก็จะ รู้นะคะอ่ะไป พามารับชมนะคะ ไหว้พระสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ก็จะมี ไก่นะคะเออ พามาชมบรรยากาศก็ดีดีค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะทุกคน พาชมวันนี้พาชมยาวๆหน่อยนะคะ พาชมยาวๆหน่อยเนาะ ตำหนักพระนเรศวรนะคะ พามาแล้วนะคะ อ่า เขาก็เขาก็เขียนไว้เลยนะคะ กรุณาถอดรองเท้านะคะ เออถ้าจะเข้าไปด้านใน กรุณาถอดรองเท้านะคะ พามาชมนะคะ พามาชมว่า บรรยากาศ เป็นยังไงนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามวิจิตรการตา นะคะ สวยงาม แล้วรุ่งทิพย์ก็จะพา พามาชมนะคะ พามาชมแล้วก็ ด้านหน้าเนาะ เข้าไปข้างในเลยดีกว่า เพื่อจะไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะ